นะคะอ้อได้มีโอกาสนะคะ
ตลอด
เรียกว่าเรียนเชิญนะคะ แอดมินของเพจคลอดปลอดภัยนะคะเป็นอีกหนึ่งเพจที่ให้ความรู้ข้อมูลเชิงประจักษ์โดยรวบรวมนะคะโดยคุณหมอจากโรงพยาบาล8แห่งในเมืองไทยแต่ก่อนอื่นเลยนะคะอยากให้ ดร.ก้อยแนะนำตัวเองนิดนึงเชิญเลยค่ะ
เกร็งไปหมดแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้ใช้คำว่าด็อกเตอร์นำหน้ามาเป็นหลายปีมากเลย เพราะว่าทำงานเป็น communication เป็นหลักนะคะ ก็เลย ไม่ได้ใช้ title นี้เลย เรียนจบก็จบกัน <laughs> อะไรอย่างนี้ ชื่อก้อยนะคะ เรียกก้อยดีกว่า มันรู้สึกแหมเกร็งไปหมดแล้วตอนนี้
อ่ะนะ
ก้อยชื่อภารดีตั้งแต่งนะคะ ตอนนี้ อยู่โปรเจกต์โครงการที่มีชื่อทางการว่า Qualidec Project The Qualidec Project นะคะ ในภาษาไทยเราตั้งชื่อไว้ว่าคลอดปลอดภัยจะได้จำง่ายๆ แต่จริงๆ ชื่อโครงการมันมีที่มาที่ไปนะคะคำว่า The Qualidec มันมาจาก The Quality Decision Making ก็คือการสนับสนุนให้คุณแม่สามารถตัดสินใจได้อย่างมีคุณภาพเกี่ยวกับการคลอดของตัวเอง มีคุณภาพยังไง มีคุณภาพโดยการที่เรารับทราบข้อมูลในการคลอดทั้งสองแบบ ทั้งการคลอดธรรมชาติแล้วก็การผ่าตัดคลอด ข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบเป็นยังไง จะได้มีข้อมูลที่อัปเดตทันสมัย แล้วก็เป็นข้อมูลทางการแพทย์ที่ได้รับการศึกษาวิจัยมี evidence base ชัดเจน นั่นคือจุดประสงค์ของเรา ใช่ ทำโครงการนี้มาจริงๆมันเป็นโครงการวิจัยนะคะ ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจาก องค์การอนามัยโลก แล้วก็ทางกรรมาธิการยูโรเปียน ของทางยุโรปนะคะ ซึ่งเราได้รับทุนสนับสนุนให้ทำโครงการวิจัยนี้เป็นเวลา 5 ปี เพื่อที่จะหาหนทางว่าเราจะสามารถลดการผ่าตัดคลอดเนี่ยที่ไม่จำเป็นนะคะ ที่มันไม่ได้มีความจำเป็นกับคุณแม่เลยอย่างเงี้ย เราจะหาวิธีใดได้บ้างในการช่วยกันลด มันก็มีหลายวิธีอยู่เหมือนกันในการทำงานวิจัยครั้งนี้ใช่ ค่ะ
อยากให้ คุณก้อยบอกว่าขอบอกหน่อย8โรงพยาบาลนี้มีโรงพยาบาลไหนบ้าง
อ๋อขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอาจริงๆแล้วโครงการนี้นะคะ The Qualidec Project เนี่ยไม่ได้มีแค่เมืองไทยอย่างเดียว เมืองไทยเป็น1ใน4ประเทศที่ได้รับเลือกจากองค์การอนามัยโลกให้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ จริงเราทำในประเทศทั้งหมด4ประเทศด้วยกัน ก็คือมีประเทศไทย มีประเทศเวียดนามที่ทำโครงการเหมือนกันเลยค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าคลอดปลอดภัย เขาก็จะใช้ในภาษาเวียดนามีสของเขาเป็นตั้งชื่อเพจอะไร แต่ว่าเราจะใช้โลโก้เดียวกันหมดเลยทั้ง4ประเทศ แล้วก็มีอาร์เจนตินาในแถบละตินอเมริกา และประเทศสุดท้ายอยู่ที่แอฟริกา ประเทศเบอร์กินาฟาโซ ทำไมถึงต้องเป็น 4 ประเทศนี้
โอ้บูกินาฟาโซ
มีอะไรเหมือนกันไหมคะ คุณอ้อคิดว่า4ประเทศเนี้ย ประเทศไทยเวียดนามอาร์เจนตินา แล้วก็เบอร์กินาฟาโซ เรามีอะไรคล้ายกันบ้างไหมคะ
หนึ่งเราเชื่อว่าน่าจะเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา
อ๋อเป๊ะมาก
<laughs> และสองเชื่อว่า
ถูกต้องค่ะใช่ใช่
อัตราการผ่าคลอดสูง
อาถูกต้องเลยอันนี้คือใช่แล้วค่ะเราทำวิจัยเรื่องนี้ในประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างต่ำเพราะว่า
อืม
งานวิจัยหัวข้อเดียวกันเราเคยทำมาได้ผลงานวิจัยออกมาแล้วในประเทศที่มีรายได้สูงเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เลยอยากจะทำในประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนไปทางต่ำเพื่อที่จะดูว่าเราจะใช้วิธีการเดียวกันกับประเทศที่มีรายได้สูงอย่างเงี้ยได้ไหมในการลดการผ่าตัดคลอดโดยวิธีการเดียวกัน
อืม อืม
ก็เลยมาทดลองที่4ประเทศนี้ค่ะ แล้ว4 ประเทศนี้เราก็มีความพร้อมมากเลย
โอเค อืม
เพราะว่าอย่างประเทศไทยของเรานะคะ เราโชคดีมากที่มี8โรงพยาบาลใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงด้วยเป็นหลักของแต่ละภาคนะคะ8 โรงพยาบาลได้เข้าร่วมโครงการนี้กับเรา
อืม อืม
ก็คือทดลองทำวิจัยไปด้วยกันเนี่ยทั้ง8โรงพยาบาลพร้อมกันเลย5ปี นะคะ เพื่อที่จะเก็บข้อมูลในรายละเอียดว่า
อืม ค่ะ
โอ้ตกลงมัน
อืม
work ไหมเนี่ยไอ้วิธีการที่จะ suggest เอามาใช้เนี่ยมันจะ
อืมอืมอืม
work จริงๆในประเทศไทยเราไหม
ค่ะ
เราก็มี
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เป็นออฟฟิศหลักอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อืม
เราอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ของขอนแก่นนะคะ แล้วก็ในภาคอีสานก็จะมีอีก2โรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลขอนแก่น
อืม
แล้วก็โรงพยาบาลอุดรธานี3ที่นี้หลักๆในภาคอีสานเราทำวิจัยไปพร้อมกัน
อืม ค่ะ
ในภาคกลางนะคะ
อืม
เราก็มีอีก3โรงพยาบาลนะคะ ก็คือเอา4โรงพยาบาลก็ว่าได้ มีศิริราช
อืม
เราได้โรงพยาบาลใหญ่
อ่าฮะ
มากที่สุดเลย แล้วก็ราชวิถีในการเข้าร่วมโครงการนี้
อืม อืม
นอกจากนี้ก็มีโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี แล้วก็มีโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรด้วย
อืม
จะเห็นว่ามีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะคะที่หนึ่งอยู่ที่ภาคเหนือนะคะ
อืม
เหนือสุดเลยก็คือน่าจะใกล้ <laughs> โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
<laughs> กำลัง อ่า อ่า ดรก้อยบอกมาตลอดว่าเป็นการทำการวิจัยรวบรวมจาก8โรงพยาบาลดังใหญ่ในเมืองไทย
ค่ะ
รวบรวมงานวิจัยเรื่องอะไรคะ
อ๋อก็เราตอนนี้นะคะอย่างที่ก้อยบอกไปตั้งแต่ต้นก็คือเรากำลังหาวิธีที่จะลดอัตราการผ่าตัดคลอดที่ไม่จำเป็นจริงๆแล้ว
อืม อืม อืมอืม
เรามีหมุดหมายอยู่ในใจแล้วนะคะ เราใช้4วิธีด้วยกัน
ค่ะ
เพียงแต่เราเอา4วิธีนี้ลองมาใช้ในโรงพยาบาลจริงๆ เพื่อที่จะมาดูว่า4วิธีที่ว่าเนี่ยมันทำแล้วสำเร็จในประเทศที่พัฒนาแล้วในประเทศรายได้สูง
อืม
แล้วมันจะสามารถ
อืม
work ในประเทศของพวกเราได้หรือเปล่า4วิธีที่ว่านี้นะคะ
อืม
ประกอบไปด้วย1ก็คือการให้คุณแม่เนี่ยมีความรู้ มีการให้ความรู้คุณแม่ในทุกช่องทาง
อืม อ่าโอเค
หลักๆก็คือ สตรีตั้งครรภ์จะต้องมีความรู้ชัดเจน เราก็จะมีวิธีการให้ความรู้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่คุณอ้อทำมาตลอด
อืม
6 ปี
อืมอืมอืม
ผ่านสื่อต่างๆนะคะ ผ่านโซเชียลมีเดียเรามีเว็บไซต์ของตัวเองด้วยชื่อคลอดปลอดภัย
อืม
.com ซึ่งเราก็จะอัปเดตข้อมูลทันสมัยต่างๆ ตลอดเวลา เวลาที่เรามีงานวิจัยใหม่ มีข่าวใหม่ๆ เกี่ยวกับการคลอด มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เราก็จะเอาข่าวเหล่านั้นมาย่อยเป็นภาษาไทยให้อ่านง่ายนะคะแล้วก็ลงเพจลงในเว็บไซต์หลักของเรา
อืม
แล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีโซเชียลมีเดียช่องเกือบทุกช่องทางเลยก็คือ
อืม อืมอืม
Facebook Page นะคะ มี Instagram มี TikTok เราพยายามผลิตวิดีโอ TikTok สั้นๆเอาไว้ด้วย
อืม อ่า
เพราะว่าตอนนี้คนไทยเราชอบดู TikTok มากเลย แล้วก็มีช่องทางนั้น
อ่ะเจ๋งเจ๋ง
มี YouTube นะคะ
อืมอืม
เราพยายามเก็บหมดทุกช่องทางเพื่อที่จะให้มันกว้างที่สุด
อ่าฮะ
แต่ในโรงพยาบาลเองนะคะ
อืม
หลักๆแล้วด้วยความที่เราทำวิจัยในโรงพยาบาล เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Data Analysis Tool หรือเราเรียกชื่อสั้นๆว่า
อืม
DAT DAT ในที่นี้หมายถึงการรวบรวมข้อมูล
อืม
ซึ่งเราทำข้อมูลเอาไว้เป็น booklet นะคะ เป็นหนังสือเล็กๆ
ค่ะ
เพื่อที่จะแจกคุณแม่ใน 8 โรงพยาบาลนี้ เราผลิตแล้วก็พิมพ์ออกมาเป็นหนังสือเล่มเล็กๆ
อืม
หนังสือเล่มนี้สามารถดาวน์โหลดได้อ่านฟรีได้เลย
อืมค่ะ
ทั้งในเว็บไซต์
อืมอืม
ในแหล่งโซเชียลมีเดียคุณแม่ก็เอาไปอ่าน
โอเค
ค่ะ
อืม
อันนั้นคือวิธีที่หนึ่งให้ความรู้คุณแม่เพื่อที่คุณแม่จะได้รู้ว่าข้อดีข้อเสียการคลอด
อ่า ผ่านแบบโซเชียลมีเดียแบบต่างๆอ่าอ่าอืม
ใช่ สื่อความรู้ต่างๆนะคะ วิธีที่สองก็คือการมีสิ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
opinion leader ผู้นำทางความคิด
อืม
คุณอ้อเดาได้ไหมคะว่าหมายถึงใครเอ่ย
อืม
คนที่จะเป็นผู้นำทางความคิดตรงนี้มี influencer พูดง่ายๆในงานวิจัยคือใครคะ
เนี่ย พอพูดถึงผู้นำทางความคิดเนี่ยจับทางไม่ถูกเลยว่าในเมืองไทยเพราะว่ากำลังถ้าจะบอกว่าไม่น่าจะเป็นหมอสูติน่าจะเป็นคุณแม่กับคุณสามีแต่ขณะคือถ้าเป็นที่เนี่ยค่ะก็คือเราจะพูดถึง
ค่ะ
birth partner birth companion ใดๆแต่พอ
ค่ะ
แบบว่าในเมืองไทยเดายากจังเลยอะค่ะ
อ๋อจริงๆอ่ะพูดถูกแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเข้าใจผิดไปนิดนึงคือคุณหมอสูนี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นคุณหมอสูในทั้ง8โรงพยาบาลที่ท่านจะมีความเป็นอินฟลูเอนเซอร์น่ะความที่จะสามารถ
อืม อ่าโอเค อ่า อ่าคือ
โน้มน้าวจิตใจหมอสูรุ่นใหม่ๆให้เห็นความสำคัญอะไรอย่างนี้
อืม อืม อ่าโอเค
ค่ะ
ก็คือหมอสูเมาส์บอยกันเองบอกว่าเฮ้ยมึงเนี่ยเรามาช่วยกัน
ถูก <chuckles>
ลดการผ่าคลอดอะไรบอกให้ประมาณนั้นอ่าโอเคโอเค
ใช่ ถูก ใช่ เพราะแบบว่าเขาจะสามารถที่จะสื่อความกันได้ชัดเจนในหมู่คุณหมอใช่ไหมคะแล้วก็คุณหมอที่เป็น
<laughs> หาแนวร่วมโอเค อืม อ่าอ่า อ่า
opinion leader ก็คือคุณหมอที่ senior มีประสบการณ์สูง มีความน่าเคารพเชื่อถือมีความนี่แหละ
โอ้ โอเค
influencer ตัวหลักอะไรเงี้ย
อืม เราต้องมีแล้วค่ะ
ในโรงพยาบาล อืม
ดรก้อยแฮชแท็กทีมคลอดปลอดภัย
น่านอุ๊ยน่าสนใจมากเลย
อืมหาทีม
ดูดีงาม
มีป้ายไฟหาแบบหมอสูติมาชูป้ายไฟอันเนี้ยทีมแฮชแท็กทีม
เออเนาะ ค่ะ
คลอดปลอดภัย
ค่ะก็ยังเป็นในเรื่องโรงพยาบาลอยู่ก็คือมีการที่เราเรียกว่ากระบวนการ
ค่ะ
Audit and Feedback นะคะการตรวจสอบแล้วก็ให้ผลสะท้อนกลับก็คือเวลาคุณหมอในโรงพยาบาลนั้นๆน่ะ
อืม อืม
มีเคสต่างๆสมมุติมีเคสผ่าตัดคลอดตัดสินใจให้คนไข้ผ่าอย่างเงี้ยมันควรจะมีการ Audit and Feedback ว่าที่เราเลือกให้เขาผ่ามันจำเป็นจริงๆไหมมีกระบวนการมาตรวจสอบกันเป็นการภายในของแต่ละโรงพยาบาลเพื่อดูว่าตรงนี้เขาก็จะมี
อืม
strategy ในรายละเอียดของงานวิจัยนะคะเราคงไม่ต้องพูดถึงแต่ว่ามันมี
อืม ค่ะ อ่า
guideline ที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะว่า
อืมอืม
คุณแม่กลุ่มนี้ ทำไมต้องผ่าคลอดจริงๆไม่ผ่าก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีการให้
อืมอืม
feedback กันเองว่าเนี่ยถ้าเจอเคสแบบนี้อีกควรจะทำอย่างไรอะไรเงี้ยให้คุณหมอท่านอื่นๆได้เข้าใจด้วยอันนี้ก็เป็นกระบวนการในโรงพยาบาลแล้วอันสุดท้ายอันเนี้ยเมื่อกี้คุณอ้อ
อืมอืม อ่า อืมอืม อ่าฮะ ค่ะอืม
mention แล้วพี่ก็ได้ยินก็คือการมี labor companion คือการมีนโยบายที่จะให้มีภาษาไทยเราเรียกว่าเพื่อนผู้คลอดค่ะเพื่อนช่วยคลอดหรือเพื่อนผู้คลอดก็ได้เราใช้ภาษาไทยคำนี้ก็คือ
อืม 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 อืม
ให้ญาติสนิทที่เราไว้ใจให้ผู้หญิง
อืม
ที่ไว้ใจอะนะคะไม่ว่าจะเป็นสามีใช่ไหมคะมีคุณแม่มีญาติมีพี่น้องหรือแม้แต่เพื่อนสนิทก็ตามคนใดคนหนึ่งเข้าไปให้กำลังใจในห้องคลอดด้วยเพราะว่ามันมีผลวิจัยชัดเจนออกมาแล้วจริงๆนะว่าการที่มีใช่ไหมคน
อ่า อืม อืมอืม อืม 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 ใช่ แล้วที่สำคัญการคลอดคุณแม่ไม่จำเป็นต้องเจอกับประสบการณ์การเจ็บครรภ์คลอดเพียงลำพังเราสามารถมีเพื่อนผู้คลอดไม่ว่าจะเป็นสามีเราเป็นคุณแม่เราเป็นเพื่อนรักของเราแต่ตราบใดที่เราเตรียมพร้อมแล้วเราเรียนรู้ไปด้วยกันบางครั้งบางคราวเราเจออ้อเจอบ่อยมากคุณแม่ท้องเข้าสู่สัปดาห์ที่39อยากคลอดธรรมชาติค่ะครูแล้วบอก
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เตรียมตัวถามว่าทันไหม อ้อว่าอาจจะทันในเรื่องของเทคนิคการหายใจ แต่ธรรมชาติให้
อืม
40 สัปดาห์ในการเตรียมพร้อมเลยนะคะ ดังนั้นถ้ารู้ตัวว่าตัวเองตั้งครรภ์เมื่อไหร่ปุ๊บ
ค่ะ
เริ่มศึกษาหาความรู้ตั้งแต่วันแรกที่รู้ตัวเองว่าตั้งครรภ์ได้เลย
อืม
บางคนมาเตรียมพร้อมจริงๆก็คือนั่นแหละพอจะคลอด
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าแล้วก็เสียดายเวลาที่ผ่านมาแทนแต่ก็เชื่อว่า
อืม
เรามาเจอกันก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิต บันดาลชะตา
<chuckles> ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่า
<laughs> เป็นโครงการที่ดีมากๆ วันหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ไม่แน่เนาะ ประเทศไทยของเราอาจจะเปลี่ยนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็ได้
อืม
แล้วอัตราการผ่าคลอดอาจจะลดน้อยลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วเราจะมีคุณแม่ท้องที่มีความสุขที่ไม่มีความกลัวกังวลในยามที่เข้าสู่ช่วงเจ็บครรภ์คลอดและช่วงคลอดเพราะเรียนรู้แล้วเพิ่มความมั่นใจกับตัวเองเต็มที่เรามีคุณสามีเรามีคุณ
ค่ะ
partner เรามีคุณแม่อยู่ข้างๆที่บอกว่าโอ๊ยหมอไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสอนเทคนิคการหายใจให้ลูกฉันเองตอนเจ็บครรภ์คลอดซึ่งแบบคือเราอยากจะให้เห็นวันนั้นแบบว่าให้เร็วขึ้น
ในส่วนสุดท้ายที่เป็น Labor Companion เนี่ยทางเรามีเงื่อนไขอยู่นะคะก็คือไม่ใช่แบบพอถึงเวลาเราลากหลุนๆเข้าไปในห้องคลอดด้วยไม่ได้ก็คือตัวคนที่ได้รับเลือกจากคุณแม่เนี่ยคุณแม่ต้องเป็นคนเลือกเองที่จะมีเพื่อนผู้คลอดแล้วก็คนที่ได้รับเลือกเนี่ยจะต้องเข้าไปฝึกอบรมกับโรงพยาบาลทั้ง8แห่งของเราก่อน
ค่ะ เออ เออบอกมาได้นะอืม อืม อืม อืมอืม อืม อ่า
เราจะมีคอร์สฝึกอบรมก่อนซึ่งก็หลากหลายแล้วแต่แต่โรงพยาบาลจะจัดของตัวเอง
อืม ค่ะ อืมอืม
เราอาจจะเรียกว่าเป็นโรงเรียนพ่อแม่ก็ได้นะคะหรือเป็นแบบการเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดอย่างเงี้ยก็ได
อื้มอืม
แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ผ่านการอบรมด้วยเนี่ยเข้าไม่ได้จะไม่สามารถเป็น
อืม อืม
Labor Companion ได้เพราะว่าเกิดไปเป็นลมเป็นแล้งในห้องคลอดแล้วแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงอย่างเงี้ยคุณหมอพยาบาลก็จะลำบากหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเราต้องผ่านการอบรมก่อนถึงจะเข้าห้องคลอดด้วยได้ค่ะ
อ่า อืม อืมอืม อืม อ่า งั้นแปลว่าการอบรมนี้เกิดขึ้นใน8โรงพยาบาลนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ
คือแต่ละที่อาจจะทำไม่เหมือนกันทั้ง8แห่งก็แล้วแต่แต่ละที่จะสะดวกในการจัดการแต่ว่าใครที่อยู่ใกล้ที่ไหนนะคะสามารถเดินเข้าไปคุณแม่สามารถเข้าไปฝากครรภ์ที่นั่นได้แล้วก็ขอคำปรึกษาที่นั่นได้เพราะเราเป็นกระบวนการเดียวกันหมดเลยค่ะ
โอเค อืม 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 อ่า อือฮึพยายามค่ะอยากจะเป็นกระบอกเสียงอย่างที่อ้อบอกเลยเมื่อกี้ว่างานวิจัยพบเลยว่าถ้าคุณแม่อยากจะคลอดธรรมชาตินะคะนอกจากเราให้ความเรียนรู้หางานวิจัยเพิ่มความมั่นใจตัวเองมากขึ้นเลือกคุณหมอสูติที่สนับสนุนการคลอดธรรมชาติที่สำคัญเลือกโรงพยาบาลที่สนับสนุนการคลอดธรรมชาติดังนั้นนะคะถ้าใครที่อยู่ในเขตจังหวัดเหล่านี้เนี่ยแล้วอยู่ใกล้โรงพยาบาลไหนใน8โรงพยาบาลนี้อ้อเชื่อได้เลยว่าคุณแม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะคลอดแบบมีความสุขในแบบที่เราต้องการแน่นอนแล้ว